สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็มีเรื่องราวที่เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วอาจจะอมยิ้มนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะได้แง่คิดกลับไปนะคะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์จริงที่ถูกเล่านะคะ ผ่าน TikTok ของชาวต่างชาติที่ต่างก็มองประเทศไทยในมุมที่น่าสนใจแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะคะ เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ เป็นประสบการณ์ของหนุ่มผิวสีนะคะ ที่ตัดสินใจเดินทางออกจากประเทศบ้านเกิดของเขานะคะ แล้วก็เลือกใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย ที่นี่เนี่ยเขาได้พบเจอกับอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะคะ แล้วต่อด้วยเรื่องราวของสาวต่างชาติที่ติดใจขนมไทยนะคะ จนต้องถามหาแหล่งซื้อขายในออสเตรเลียกันเลยนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาฟังกันค่ะ มากันที่คลิปแรกนะคะ ที่จะหยิบเอามาให้ได้ฟังกัน เป็นเรื่องราวของหนุ่มผิวสีคนนี้นะคะ ที่เขานั้นก็ได้ออกมาแบ่งปันนะคะ สิ่งที่เขานั้นได้ประสบพบเจอผ่านบน TikTok Account นะคะ Space Baby สิบสาม นะคะ หนุ่มต่างชาติคนนี้ที่เขาก็บอกว่าตั้งแต่ที่เขาเดินทางออกมาจากประเทศที่เขาเคยอาศัยอยู่นั้นนะคะ ที่นี่ประเทศไทยเขาได้พบเจอกับผู้คนที่หลากหลายเชื้อชาตินะคะ มากหน้าหลายตาเขาได้เจอกับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกและที่สำคัญ พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจคนผิวสีแต่อย่างใด กลับกลายเป็นคนผิวสีด้วยกันเองนะคะ ที่เหยียดกันนะคะ เมื่อเขาตัดสินใจเดินออกมาจากประเทศที่เป็นเหมือน safe zone เนี่ย ผู้คนที่นั่นต่างก็บอกกับเขาว่าเดี๋ยวอีกไม่เกินสัปดาห์เขาก็กลับมาแล้วล่ะ พวกเขาพูดแบบนั้นอยู่เสมอแต่หนึ่งปีหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกนะคะ เขาบอกว่าเขาอยู่เมืองไทยเขามีความสุขดี มีอิสระได้ทำในสิ่งที่เขาเนี่ยอยากจะทำ แล้วมันก็เป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งเขาก็บอกว่าเขารู้ดีว่าในสักวันเนี่ยเขาก็จะต้องกลับไป แต่ว่าเขาไม่เสียดาย เขาไม่ได้กลับไป เพราะว่าเขาล้มเหลวในการใช้ชีวิตนอก safe zone เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้ว และเขาก็ชื่นชอบการเดินทางนะคะ ออกไปสัมผัสโลก สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ทำให้เขาเนี่ยเลิกยึดติดกับวัตถุนิยมนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตแบบนี้ ที่ไม่ต้องเป็นเศรษฐีก็มีความสุขได้ในประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องใช้ชีวิตในความระแวงว่าจะถูกปล้นเมื่อออกมาข้างนอกนะคะ ซึ่งก็ต้องย้ำเตือนนะคะว่าแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยอาชญากรรมอาจจะเกิดน้อยกว่าต่างประเทศนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องใช้ชีวิตในความระแวงเพียงแค่อาจจะยังต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตอยู่ค่ะในมุมมองของชาวต่างชาติก็น่ายินดีนะคะ ที่เขามองว่าบ้านเราเนี่ยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะ เป็นบ้านที่อบอุ่นอย่างแท้จริงค่ะ คลิปนี้เองนะคะ ก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้นะคะ แอดก็หยิบยกเอาความคิดเห็นบางความคิดเห็นนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ก็เข้ามาเชิงให้กำลังใจค่ะ บอกว่าพวกเขาไม่ได้เกลียดคุณหรอก แต่ว่าพวกเขาแค่เกลียดตัวเองต่างหากล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็เข้ามาสอบถามว่าพวกเขาอยู่ในช่วงสงครามไม่ใช่หรอ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะคะก็มีชาวผิวสีเช่นกันนะคะ เข้ามาตอบกลับเอาไว้นะคะว่าเขากำลังผิดประเด็นหรือเปล่า ที่นี่ผู้คนยังเดินทางเข้ามาทุกวันมันไม่สำคัญ เพราะว่าครอบครัวของเธอเนี่ยก็อยู่ที่ประเทศไทยเช่นกัน เธอไม่ได้รู้สึกกลัว ซึ่งก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาสนับสนุนความคิดเห็นนะคะว่ากรุงเทพเนี่ยอยู่ไกลจากชายแดนที่มีการปะทะกัน คอมเมนต์ถัดมาค่ะเข้ามาบอกว่าจริงแท้แน่นอน คุณค้นพบข้อเท็จจริงเมื่อคุณย้ายไปต่างประเทศ เพราะว่าพวกเขากลัวสถานที่ที่ไม่รู้จัก ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกรักตัวเอง ลืมสิ่งที่พวกเขาคิด แล้วก็สิ่งที่พวกเขาพูด สนุกกับการใช้ชีวิตของคุณ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เอามาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ มากันที่คลิปค่ะ เป็นคลิปสั้นๆจาก TikTok ของสาวต่างชาติคนนี้ค่ะ Ruby Genser นะคะ ที่เธอนั้นก็ติดใจนะคะในขนมไทย จนถึงกับต้องทำคลิปนี้นะคะ เพื่อตามหากันเลยทีเดียวว่ามันคือขนมอะไร แล้วเธอเนี่ยจะหาซื้อขนมแบบนี้ได้ที่ไหนในบริสเบนประเทศออสเตรเลียนะคะ คลิปนี้นะคะ สาวคนนี้ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเธออยู่ที่ประเทศไทย เธอเดินทางมาที่นี่ก็เพื่อที่จะทำงานแล้วก็เพิ่งจะกลับถึงห้องพัก และเธอก็หยิบขนมหวานหนึ่งจานจากบุฟเฟ่เนี่ยติดมาด้วยนะคะ เพราะว่าเธอชอบขนมจานนี้มากๆ ก่อนที่จะโชว์ขนมที่เธอพูดถึงให้ดูนะคะ ว่ามันก็คือลูกชุบนั่นเอง เธอบอกว่ามันคือขนมอะไร ดูเหมือนผลเบอร์รี่เล็กๆนะคะ มีหลากหลายรูปทรง หลากหลายสีสัน พอกัดเข้าไปแล้วเนี่ยข้างในก็เหมือนว่าจะเป็นคุกกี้วานิลาเคลือบด้วยเจลลี่นะคะ เธอเนี่ยชอบขนมนี้มากๆ มันน่ารัก แต่ว่าปัญหาของเธอก็คือว่าเธอจะต้องทำยังไงหากว่าเดินทางกลับออสเตรเลียไปแล้ว เธอจะหาซื้อขนมลูกชุบแบบนี้ได้จากที่ไหนนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะค่ะ สาวคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะติดใจขนมไทยเข้าซะแล้วนะคะ ซึ่งจากข้อมูลที่ค้นหานะคะ ลูกชุบเนี่ยเป็นขนมไทยที่มีต้นกำเนิดนะคะ มาจากโปรตุเกสนะคะ แน่นอนว่าผู้ริเริ่มเนี่ยก็คือท้าวทองกีบม้านั่นเองค่ะ โดยนำสูตรเนี่ยมาจากขนมมาซาปันนะคะ ที่เดิมทีเนี่ยไม่ได้มีรูปลักษณ์หลากหลายแบบนี้นะคะ แต่ว่าต่อมาก็ได้มีการพัฒนารูปร่างนะคะ เป็นผักผลไม้อย่างที่เห็นในทุกวันนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาลองฟังคอมเมนต์กันดีกว่าค่ะว่าคำตอบที่เธอต้องการเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วเธอเนี่ยจะสามารถหาซื้อลูกชุบได้จากที่ไหนในออสเตรเลียนะคะ หลังจากที่เธอเดินทางกลับไปแล้วคอมเมนต์แรกเนี่ยนะคะก็เข้ามาบอกว่าหากว่าคุณอยู่ในซิดนีย์เนี่ยคุณสามารถค้นหาได้ในไทยทาวน์แคมเบลเซนมันเรียกว่าลูกชุบด้านในจะเป็นถั่วเหลืองบด คอมเมนต์ต่อมานะคะก็เข้ามาบอกว่าจริงๆแล้วมันทำง่ายมากๆเลย คุณสามารถหาสูตรออนไลน์ได้นะ แต่ว่าฉันไม่แน่ใจว่าถั่วเขียวในออสเตรเลียเนี่ยหาได้จากที่ไหน คอมเมนต์ถัดมานะคะก็เข้ามาตอบคำถามเธอว่ามันก็คือขนมไทยที่เรียกว่าลูกชุบทำมาจากถั่วเขียวจุ่มด้วยเจลาตินลอกเลียนแบบเป็นรูปทรงผลไม้และผักต่างๆ ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะก็เข้ามาบอกว่าใช่ฉันชอบกินสิ่งนี้มากๆ พวกเขามีของหวานที่หลากหลายที่ทำจากสิ่งเดียวกันนี้ ซึ่งคลิปนี้นะคะคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามา บอกเธอนะคะว่าขนมที่เธอพูดถึงเนี่ยก็คือลูกชุบนะคะ มันทำมาจากถั่วเขียว บางคนก็บอกว่าถั่วเหลือง และบางส่วนที่อาจจะเคยไปออสเตรเลียมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาแนะนำนะคะว่าเธอจะสามารถหาซื้อมันได้ที่ไหนค่ะ ก็เรียกว่ามติเป็นเอกฉันท์มากๆนะคะ ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะ ที่หยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับนะคะ สามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันเสมอมานะคะ คลิปนี้แอดก็ขออนุญาตนะคะ ส่งกำลังใจให้กับคนไทยทุกๆคนนะคะ ที่กำลังประสบกับอุทกภัยนะคะ แล้วก็พี่ๆรั้วของชาตินะคะ ที่ยังคงทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะคะ ยอมรับว่าปีนี้บ้านเราเนี่ยหนักหน่วงกับหลากหลายเรื่องราวนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะพูดว่าอีกแล้วหรอ หรือว่าอะไรอีกกันทีเดียวค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องสนใจเรื่องไหนกันก่อนดีนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะ จาก TikTok ของคุณ ไมกี้เบบี้ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆที่เห็นแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้นะคะ เมื่อหนุ่มต่างชาติผิวสีคนนี้เขาได้ทรงผมที่ถูกใจ มาดูกันว่าเขาจะมีท่าทีอย่างไรนะคะ สุดท้าย ก็ฝากกดไลค์
I had to take my locks out, man.
เป็นกำลังใจให้กับ
I had to go ahead and take my locks out.
แอดมิน และทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกัน ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน
Sound like a hater T J. Now he always talking shit.
คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Yes, man, this is exactly what I wanted. Yeah, oh my gosh, beautiful. Oh, what a see y'all later. All right. Man, goddamn, dog. What the fuck, bro? Ah! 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 I just say what? What the fuck, bro? What the fuck, bro? What the fuck, bro? Why she got five stars? Why she got